เวลาจะปริ้นกระดาษหนานะครับ ต้องมาเซตที่ driver ก่อน แล้วก็ไปเซตที่เครื่องด้วยนะครับผม กระดาษหนาจะต้องกดสั่งพิมพ์นะครับผม และตรงนี้ก็เลือกเป็นตัวเครื่องที่เราจะใช้งานนะครับ ใช้งานพิมพ์ อย่าง สองหกหนึ่ง ดี เอ็น นะครับ ก็เลือกตรงนี้แล้วก็ไปตรง property นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้เป็นเป็นเทกระดาษนะครับ แต่ว่าเรามาเลือกตรงนี้นะครับ ชนิดของกระดาษครับ เป็นติ๊กสองนะครับ มันจะพิมพ์กระดาษหนา แล้วก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์ปกติครับ ถ้าพิมพ์แล้วที่เครื่องมันปริ้นไม่ออกนะครับ ก็ต้องไปเซตที่เครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้เครื่องพิมพ์กระดาษหนาที่เครื่องปรินเตอร์นะครับ อันนี้เราจะเซตเฉพาะตอนที่พิมพ์กระดาษหนานะครับ พอพิมพ์กระดาษหนาเสร็จแล้วก็ต้องแก้คืนนะครับผม เบื้องต้นกดเมนู Paper Input นะครับ แล้วก็โอเคเข้าไปเลยนะครับผม มันจะขึ้นเป็น Paper Size นะครับ เรามาที่เป็น Paper Type นะครับ เป็นชนิดของกระดาษ โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรงถาดหนึ่งเลยครับ กดโอเคเข้าไปครับ ตรงนี้มันจะขึ้นเป็น plain paper อันนี้เราจะตั้งไว้ให้เป็นสำหรับกระดาษบางนะครับผม ถ้ากระดาษหนาเราจะต้องเลื่อนมาตรงคำว่าติ๊กสองนะครับ ตรงติ๊กสองแล้วก็โอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็สั่งพิมพ์ได้ โดยเราใส่กระดาษในถาดได้นะครับผม เป็นกระดาษหนา และในเครื่องพิมพ์แล้วก็ต้องเลือกเป็นกระดาษหนาด้วยนะครับ ตรงอ่าตรงตรง driver นะครับ ก็เลือกเป็นกระดาษหนาเป็นติ๊กสองเหมือนกันนะครับ พอเราทำเสร็จแล้วก็มาแก้คืนนะครับ ให้เป็นกระดาษธรรมดานะครับ ก็กดเหมือนเดิมครับ กดโอเค กดเมนูนะครับ เมนูเสร็จแล้วก็โอเคเข้าไปครับ ตรง Paper Input ครับ แล้วก็เลื่อนมาตรง Paper Type แล้วก็โอเค ถาดหนึ่งโอเค เราก็เลื่อนกลับไปที่ Plain Paper นะครับ เป็นกระดาษบางปกติครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็กด back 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 กลับนะครับ จนหน้าจอปกติ